สีนี้ปังที่สุดค่ะสำหรับใครที่เกิดวันพุธนะคะ ซึ่งใช้ได้ทั้งคนเกิดพุธกลางวันและกลางคืนนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินออกน้ำทะเลแบบนี้เลยนะคะ หลายคนที่เกิดวันพุธนะคะ เอ๊ะคุณพินเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะเลือกกระเป๋าสตางค์สีอะไรที่ปังที่สุดนะคะ คนเกิดพุธกลางวันจะเป็นสีดำสีน้ำเงิน สีน้ำตาล และกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวนะคะสำหรับใครที่เกิดวันพุธกลางคืนจะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีดำสีน้ำเงิน สีเขียว และกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงค่ะ และกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งพุธกลางวันและกลางคืนนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ใบนี้นอกจากจะออกแบบเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในยังมีพุทธคุณให้ครบหนุนการเงินโชคลาภณเมตตานะคะ และสีน้ำเงินจะมีความเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ เขาจะเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่น ถ้าเป็นสีอื่นที่พินบอกนะคะสำหรับคนเกิดพุธกลางวันและกลางคืน เขาจะเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ จะเป็นมงคลทั้งศาสตร์ญี่ปุ่น และศาสตร์ฮวงจุ้ย หลายคนที่ศึกษาศาสตร์ของญี่ปุ่นนะคะ จะรู้นะคะว่ากระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินนี้ จะเป็นสีที่ปังที่สุดสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นศาสตร์สากลนะคะ เขาก็จะไม่มีการแบ่งค่ะ ว่าเป็นพุธกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ซึ่งก็สีน้ำเงินนี้แหละค่ะใช้ได้ทั้งพุธกลางวันและกลางคืนนะคะ ใครที่เกิดวันพุธนะคะ ไม่แน่ใจเอ๊ะเราจะเลือกใช้กระเป๋าสตางค์สีอะไรดีเอ่ยชอบหมดทุกสีเลย พี่แนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินนะคะ รุ่นนี้ 859 บาทนะคะพี่จะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ ใครสนใจเป็นใบยาวนะคะ ใบยาวเป็นแบบซิปรอบนะคะ ใบยาวเขาจะ 999 บาทนะคะ สายคล้องถอดเก็บได้ ด้านในจะมีพุทธคุณให้เหมือนกันนะคะ เป็นพุทธคุณของยันพลังตัวเลข และยันคาถาที่หนุนการเงินโชคลาภณเมตตานะคะ มียันนำโชคและมีเครื่องรางดึงดูดเงินด้วยนะคะ ครบจบในใบเดียวเลยนะคะ ได้รับกระเป๋าสตางค์แล้วอย่าลืมใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินด้วยนะคะ จะได้เฮงจะได้ปังเหมือนกับทุกท่านที่รีวิวกับพินนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ สนใจสั่งได้เลยนะคะ จะอยู่ในตะกร้าของคลิปก่อนหน้านี้ หรือไม่งั้นก็ในตะกร้าของคลิปถัดไปนะคะ